สวยเสน่ห์แรง มารีมีข่าวหนุ่มตี๋ทายาทห้างทองตามจีบ เรียกว่าตั้งแต่กลับมาใช้สถานะเป็นสาวโสดแบบเต็มตัว นางเอกมารี เบิร์นเนอร์ ก็เสน่ห์แรงเกินพิกัด มีหนุ่มรุมขายขนมจีบให้พรึบ โดยเฉพาะข่าวล่าสุดที่ว่ากันว่าเป็นถึงหนุ่มตี๋ไฮโซ ทายาทห้างทองชื่อดังที่กำลังเทียวไล้เทียวขื่ออย่างหนัก ข้อเท็จจริงแค่ไหนสาวมารีอธิบายไว้ว่า เรื่องหนุ่มลูกชายร้านทองตามจีบ คือเป็นเพื่อนกันไม่มีอะไรค่ะ เป็นแค่คนที่รู้จักกัน อยากรู้มากเลยว่าเอามาจากไหน ถามว่างงไหมก็งงนิดนึง เป็นเรื่องเป็นราวเนาะ มีคนส่งมาให้หนูดู เขาเป็นคนที่เรารู้จัก เพิ่งรู้จัก แต่มันไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาเชื่อมโยง เหมือนตอนนี้ถ้าเรา follow ใครหรืออะไร คนก็พยายามจับจ้องหมด แต่จริงๆแล้วคือไม่ ช่วงนี้ทำงานเยอะมาก ยังไม่มีเวลาทำอะไรเท่าไหร่ แต่ก็ได้เจอเพื่อนมากขึ้น และโฟกัสอยู่กับงาน ตอนนี้ยังโสดเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง พร้อมเปิดใจเมื่อไหร่ แล้วแต่จังหวะชีวิตล่ะค่ะ จะโยนคนที่ใช่มาเมื่อไหร่ ก็พร้อมรับ ก็เปิดใจนะ ไม่ได้ปิดใจ ถามว่าคนที่เป็นข่าวด้วยวันหนึ่งเขามาบอกว่าจีบเราพร้อมไหม อันนี้ต้องถามเขา คือถ้าเราเจอใคร ถ้ามันคลิกมันก็คลิก แต่อย่าเอาเขาเข้ามาเกี่ยวเลย เป็นเพื่อนของเพื่อนค่ะ แต่อย่างที่บอกค่ะ ไม่มีอะไร